เลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สาธุพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนา นังคุณเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์คุณบิดา มารดาคุณครูบาอาจารย์เทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระชัย มงคลพระวยธาตุพ่อกุมภาลีเจ้าของที่ เจ้าของทางเจ้าของทุ่งเจ้าของท่าทั้งเจ้าป่าเจ้าเขาทั้งพี่เอาและพี่เลือนอีกทั้งแม่ยานางอีกทั้งนายทวารบานประตูตลอดจนเทพพระเทวา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายข้าพระเจ้าขอ อาราธนา นัง พุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมัง ชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆัง ชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ปริตวานะเมตังสเมตา พะทัน ตา อวิคิตจิตาปริตังอาภนัน โต สักขีกาเมจารูเปคิริสิ ทัลตเต
มันล้นคนเต็มหมดเลย
จันทริเค วิมา เน ทีเประเทจะคาเบตรุวนา ขังหะเนเค หาวทุมิ เข ต ติ ภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเม ยักขะคันทัพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนีวลวจนังสาธโอเม สุนันตุ ธรรมัสวนกาโลอายัมพทันตา ธรรมัสวนกาโลอายัมพทันตา ธรรมัสวนกา โล อายัมพทันตา
ผูกเลยพี่ผูกเลย
สาธุโอกาสภิกขุนาถังอุปนานังพรหมาสหตินามังอาทิกเปสุอากโตปัญจ
คนมันเยอะที่นั่งก็ไม่เต็มเต็มหมดพี่ผูกไปเลยอาศัยผูกไปก่อนผูกเลยพี่ สะดวกตรงไหนก็ขอก็ผูกไปก่อน มันไม่มีที่นั่งผูกไปเลยฮะผูกไปเลย
พระพุทธังทิสวานะโมพิทายะวันทนังอิมังสจวาจังอริธามิทุติยมปิอิมังสัจวาจังอริธามิตติยมปิอิมังสัจวาจังอริธามิโอมพระสุกูจะปกปักแสดงพระนารายณ์แต่งด้วยปกมนและปกยาปกทางคาถา
เขาเข้าพิธีแล้วครับผูกเลยครับเอาเชือก เอาผูกเลยพี่ผูกเลยเข้าพิธีแล้วครับผม ผูกเลย ยืนไม่ต้องเอาเพราะมันเต็มพี่เต็มหมดเลย ผูกเลยครับ ผูกเลยครับ
และเลขยันปกตั้งประจันและกลางคืนปกทางบ้านเรือนและป่าชาปกทางโลกสบาและเข้าไปปกทางลงที่ใต้เป็นปกทั้งเอ็นและกระดูกคอยถูกมนกูนิโอปกมหาปกปกสวาหะเอหิคาทังเพียงกายโยทิสาปะโมขัง อาจาริยัง เอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเว นะปูจะโสภะคะพวงขึ้นไว้ในคอที่ยอ ทั้งปวงขึ้นไว้ในอก